สวัสดีครับบ่ายนี้มีคำตอบนะครับกับผมบอลธีรวัฒน์พึ่งทองและน้องนุ่นชุติมาพึ่งความสุขนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะว่าอย่างโรคมะเร็งเนี่ยเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลกเป็นอันดับต้นๆไหนจะโรคที่เกิดในกลุ่มผู้สูงอายุต่างๆหรือว่าโรคอุบัติใหม่ต่างๆเนี่ยก็เลยทำให้คนในยุคปัจจุบันนั้นต่างแสวงหาวิธีในการรักษาหรือว่าดูแลสุขภาพกันมากขึ้นนะครับแต่ว่าเป็นข่าวดีของทั่วโลกครับเพราะว่าวันนี้นักวิจัยไทยของเราภายใต้ทีม operation bim เนี่ยนะฮะสามารถที่จะคิดค้นโดยการใช้สารสกัดจากธรรมชาติที่ปลอดภัย 5 ชนิดเนี่ยมาช่วยในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันต่างๆของร่างกายให้เกิดความสมดุลและที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือการกระตุ้นความยาวของเทโลเมียร์เพื่อที่จะสามารถช่วยในการย้อนวัยชะลอวัยได้นะฮะแนวทางในการดูแลสุขภาพเหล่านี้ที่ผมพูดถึงวันนี้บ่ายนี้เรามีคำตอบนะครับกับงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยกว่า 40 ปีที่ผ่านมาและที่เป็นเรื่องดีๆมากวันนี้เรามาร่วมกันสร้างสาธารณกุศลด้วยนะครับกับทางศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์ วิริยะจิตรานะฮะซึ่งอาจารย์เป็นหัวหน้าทีมนักวิจัย operation bim มาคุยกับเราในรายการวันนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอลครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ่น
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ เวลาที่เราพูดเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ ดูแลร่างกายของเราเนี่ยนะคะ ทุกวันนี้ที่มันมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
เรื่องของผิวพรรณที่มันเหี่ยวย่นร่วงโรยไปตามกาลเวลา
ครับ
ถ้าตามหลักแล้วอธิบายโดยวิทยาศาสตร์ภาพรวมเนี่ยมันเกิดจากร่างกายของเรามันเกิดความไม่สมดุลแบบนั้นป่ะคะ
ครับ ครับโดยเฉพาะยิ่งความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกัน
อืม
ในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวอยู่ 20,000 ล้าน 55,000 ล้านเม็ดดูแลสุขภาพของเราโดยการทำให้ภูมิคุ้มกันสมดุล
ค่ะ
นะคุณนุ่นคิดไหมว่า
ครับ
20,000 ล้านเม็ด 55,000 ล้านเม็ดเนี่ยธรรมชาติให้มาทำไม
ค่ะ
นั่นสิฮะ
นั่นก็คือเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้เราให้สมดุลนะครับ
ครับ
อ่า
ทีนี้ ขอภาพที่2เลย
ค่ะ
เราใช้หลักการนี้โดยใช้สารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบกซึ่งผมพูดต่อเนื่องมา4 สัปดาห์แล้วนะครับ ทีนี้จากตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่เราทำต่อเนื่องโดยนักวิจัย
ค่ะ
จากมหาลัยสงขลานครินทร์มหาลัยเชียงใหม่
อืม ค่ะ
แล้วก็มหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นคณะนักวิจัยที่เราเรียกคณะนักวิจัย operation bim นะครับ
ค่ะ
หลากหลายสาขาวิชาการครบถ้วน
ตรงนี้อาจารย์กำลังอธิบายนุ่นเชื่อมโยงแบบนี้นิดนึงค่ะว่าอาจารย์อธิบายไปแล้วว่ากลไกร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะคะว่าตามกาลเวลาค่ะมันจะเสื่อมไปตามกาลเวลาถึงแม้ว่าในร่างกายของเราเนี่ยนะคะจะมีองครักษ์ที่พิทักษ์เราเป็นเซลล์เป็นภูมิคุ้มกันต่างๆที่สร้างมาให้เป็นกำไรเป็นต้นทุนอยู่แล้ว
ครับ ถูกต้อง ครับ
แต่วันเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแหละค่ะจำนวนเหล่านี้มันลดน้อยลง
ครับ
พอมันลดน้อยลงคำถามก็คือเราสามารถเพิ่มมันเข้าไปได้หรือเปล่า
ครับ หรือมันทำงานมากไปน้อยไปอย่างไรนะครับ
อื
มันเกิดความไม่สมดุลเกิดขึ้นพอภูมิคุ้มกันไม่สมดุลปุ๊บเราก็จะมีโรค
ม
ก็นำมาซึ่งการค้นคว้าวิจัยนวัตกรรมอย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ
สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ครับ
ไฮไลท์ตรงนี้
ไม่ต้องไปใช้ยาเลย
ไฮไลท์ตรงนี้นะว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้มีความสมดุล
ครับ เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
โอเค
แล้วก็ไม่ต้องใช้ยามันก็ไม่มีผลข้างเคียง
ที่มันจะครอบคลุมหลากหลาย
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
มาก เพราะ
นะฮะ
อืม
มันคือภายในร่างกายของเราเอง
ใช่ครับ นะและก็มี
ค่ะ
อาจารย์
ธรรมชาติล้วนๆนะครับ
ครับ
ค่ะ
โดยที่ว่าเราใช้เม็ดเลือดขาว 20,000 ล้าน 55,000 ล้านเม็ดที่เรามีอยู่เนี่ย
อืม
ให้เป็นประโยชน์นะครับ
ฮะ
อย่างเช่นกรณีที่เม็ดเลือดขาวมันหลั่งสารที่สร้างภูมิคุ้มกันมากเกินไปเราก็ปรับให้มันสมดุลนะครับไปให้มันสมดุลซะซึ่งในภาพที่6เนี่ยเราเห็นว่าถ้าเราปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลแล้วเราจะสามารถแก้ไขปัญหาอะไรบ้างเบาหวานข้อเข่าเสื่อมอักเสบรูมาตอยด์
อืม
SLE พาร์กินสันแผลในปากคอผืดกรดไหลย้อนแผลในกระเพาะสะเก็ดเงินความเสื่อมของดวงตาเช่นวุ้นตาเสื่อมจอประสาทตาเสื่อมและอื่นๆอีกเยอะเลย
โอ้โหมันครอบคลุมมากอาจารย์
อยู่ที่เม็ดเลือดขาวเท่านั้นแหละ
อาจารย์แค่ไอ้ข้อแรกอะค่ะเบาหวานเนี่ยนุ่นเคยฟังความรู้ในเรื่องของเบาหวานถ้าเกิดว่าเราเป็นไปแล้วนะมันจะเป็นเหมือนสารตั้งต้นนำไปสู่โรคภัยไข้เจ็บอื่นๆด้วย
ครับ ใช่ครับเป็น NCD เป็นมาเป็นชุดนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็อีก โรคหนึ่งซึ่งคนเขาเป็นเยอะมากคือข้อเข่าเสื่อมอักเสบ
ครับ
นะครับเรามาดูนะครับว่าเราจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันในสมดุลและจัดการกับปัญหาตรงนี้ได้ยังไง ทุกอันนี้จะเป็นหลักการในการแก้ไขปัญหาตรงนี้
ครับ
เรายกตัวอย่างปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ เราใช้สารสกัดเพื่อกินได้ที่เราสกัดขึ้นมาแล้วก็ปรับสูตรนี้นะครับ
อืม
ให้มันสามารถทำเช่นนั้นได้แล้วก็ทดสอบในอาสาสมัครที่มีคุณภาพชีวิตเป็นปกติ
ค่ะ
กราฟสีชมพูคือกลุ่มคนที่ใช้แคปซูลแป้งนะครับแคปซูลแป้งข้าวโพดคือเป็นยาหลอกนะครับ
ครับ ฮะ
ส่วนกราฟสีชมพูเข้มนะ
ครับ
เป็นกลุ่ม ที่ใช้แคปซูลของเรานะเพราะฉะนั้นเรามีหลักการอยู่เราทราบว่าการที่เม็ดเลือดขาวการที่
อืม
กระดูกของเราเนี่ยเสื่อมไปหรือสร้างกระดูกน้อยลงเนี่ยมีเป็นเพราะมีสาร3ตัวเรียกว่า TNF alpha interleukin 6 interleukin 17 อันตรงนั้นน่ะเยอะไป
โอ
นะครับ
้
ถ้าเรามันลดมันลงมาได้เราจะเกิดความสามารถในการสร้างมวลกระดูกมากขึ้น
อืม
อืม
ทำให้เกิดการอักเสบลดน้อยลงนะครับแล้วเราดู
ค่ะ
อืม
นะครับเราเปรียบเทียบระหว่างคนกินแคปซูลแป้งกับแคปซูลของ apco นะครับ
ค่ะ
ครับ
15 วันจากการใช้4แคปซูลต่อวันนะครับ15 วันนะครับปึ้งลดลงมาลดลงมาลดลงมาสารที่ทำให้เกิดความเสื่อมสารทำให้การอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูก
อืม
มันลดลงมา
อ๋อไอตัว TNF
แอลฟา
ไอ อ๋อ
interleukin 6 interleukin
ครับ
ค่ะ
17นะนี่คือภูมิคุ้มกันวิทยา
อื
เมื่อเราลดมันลงมาได้
อ๋อ
ม
ทั้ง3ตัวมหัศจรรย์เกิดขึ้นเลย
ค่ะ
ปัญหาข้อเข่าเสื่อมอักเสบรักษาได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
keyword ก็คือการไปช่วยเสริม สมรรถนะของภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราที่มีอยู่
ครับคือคนที่มีปัญหาเนื่องจากว่ามีสาร3ตัวนี้เยอะไป
เยอะไป
เพราะเราก็หาสูตรที่ไปลดมันลงมา
ฮะ
แล้วเราก็ทดสอบแล้วมันก็ชัดๆอย่างนี้ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ก็เป็นการทดสอบกับศูนย์วิจัยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโดยนักวิจัยภูมิคุ้มกันวิทยาระดับศาสตราจารย์นะครับ
อื
เป็น
อ๋อ
ม
นักวิทยาศาสตร์ดีเด่น3 ปีซ้อนนะครับ
ค่ะ
ครับ
จากตรงนี้นะครับ เราก็เลยใช้หลักการเนี่ยดูแลปัญหาแพ้ภูมิตัวเองทั้งหมด ทีนี้
อืม
นี่คือสูตรการแพ้ภูมิตัวเอง สำหรับแต่ว่าถ้าสูตรคนที่มีภูมิน้อยล่ะ
อ่า
เราก็กระตุ้นให้เม็ดเลือดขาวสร้างสารที่มีสร้างภูมิคุ้มกันมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันมากขึ้น ปัญหาที่จะแก้ไขคือแพ้อากาศ ซิส ถุงน้ำรังไข่เนื้องอกมะเร็ง
อืม
การหาติดเชื้อต่างๆเช่นราแบคทีเรียไวรัสนี่ทุกชนิดเลยนะครับ
ครับ
HIV โควิด ไข้เลือดออกนะครับหรือว่า ไข้หวัดลิงพวกนี้จะจัดการได้หมดถ้าเราสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
อืม
ฮะ
โดยเฉพาะอย่างจากนี้ไปเราจะมีโรคแปลกๆเกิดขึ้น
ค่ะ
นะเยอะเลยจ้ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็ปรับภูมิคุ้มกันให้เม็ดเลือดขาว
เออ
หลั่งสารซึ่ง ไปทำหน้าที่กระตุ้น เม็ดเลือดขาวนักฆ่า
ครับ
นะที่มีหน้าที่จัดการตรงนี้คือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยก็คือ TH1 TH17 แล้วก็ Killer T cell
ค่ะ
อืม
3 เม็ดนี้คือเม็ดเลือดขาวหลักในการสร้างภูมิคุ้มกันให้เราป้องกันโรคทั้งหลาย
ครับ
นะครับทีนี้เราก็มีการทดสอบนะครับซึ่งแสดงภาพในภาพที่ 11 นะครับ ในกลุ่มอาสาสมัครซึ่งใช้แคปซูลแป้งเป็นยาหลอกนะวัดเม็ดเลือดขาวออกมาว่ามันหลั่งสารอะไรออกมาแล้วจะได้กราฟมาตรฐานอย่างนี้นะครับเป็นกราฟสีเหลืองนะครับ
อืม
ที่ปรากฏใน ภาพที่ 10 นะครับนะนี่คือกลุ่มคนที่กินแคปซูลแป้ง
ค่ะ
คนที่เป็นปกตินะครับ แล้วเราก็ให้คนกินแคปซูลของเราที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็ได้กราฟที่แตกต่างกันนะครับ
อืม
เนี่ย
สีเขียวเนี่ยเหรอครับ
ครับสีเขียว
โอ้
เพิ่มขึ้นมา 200% เพิ่มขึ้นมา 500% 200% นี่ก็คือ TH1 500% ก็ TH17
ครับ
เมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราสร้างนักฆ่าขึ้นมานะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วไอ้ที่เพิ่มขึ้น 200% 500% เนี่ยมันก็ทำหน้าที่ต่อจากความรู้ภูมิคุ้มกันวิทยาว่ามันจะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเม็ดหนึ่ง อัศวินเลยก็คือเม็ดเลือดขาว Killer T cell
ค่ะ
ซึ่งผมตั้งชื่อว่า Q เซลล์ตีพิฆาตนะ
ครับ
วัดได้ในกระแสเลือดนะเจาะเลือดออกมาแล้วก็วัดค่า CD8 ทีนี้ แล้ว Killer T cell มันสำคัญยังไงผมแสดงในงานนี้หลายงานหลายครั้งแล้ว
ครับ
ดูภาพ Killer T cell และอนุภาพของมันนะครับในภาพที่ 15 ในวิดีโอครับ ที่เห็นอยู่นี้คือภาพของ Killer T cell หรือเซลล์ T พิฆาตที่อยู่ในร่างกายของคนเรา เราสามารถกระตุ้นเซลล์ T พิฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้ ในขณะนี้เราจะเห็นภาพเซลล์ T พิฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็ง เซลล์ T พิฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง จะเจาะรูในเซลล์มะเร็ง เพื่อพ่นสารเอนไซม์ ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งไปจนหมด เมื่อกรองแสงที่ใช้ดูในกล้องไมโครสโคปเซลล์ T พิฆาตเป็นสีเขียว เซลล์มะเร็งเป็นสีน้ำเงิน จะเห็นว่าเมื่อเซลล์ T พิฆาตส่งสารเข้าไปในเซลล์มะเร็งสีน้ำเงิน เซลล์สีน้ำเงินจะแตกสลายไปทันที ในภาพจำลองที่แสดงให้เห็นการทำงาน เซลล์ T พิฆาตกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันจะส่งสารสื่อออกไปเรียกพรรคพวกมันเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะส่งสารปอร์ฟิริน เพื่อเจาะรูเข้าไปในเซลล์มะเร็ง แล้วส่งสารแกรนไซม์ซึ่งคือสารสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งเซลล์มะเร็งแตกกระจายหายไปในที่สุด ด้วยกลไกเดียวกัน เซลล์ T พิฆาตยังสามารถกำจัดเชื้อ HIV ไวรัสตับอักเสบ A B C D และ E ตลอดจนเชื้อดื้อยาหรือ superbug ทุกชนิดได้ด้วย
อืม
ครับ และด้วย Killer T cell นี่แหละครับที่เรากระตุ้นขึ้นมา ก็ทำให้เราสามารถเกิดเป็นนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัด ซึ่งจัดการกับปัญหา HIV ซึ่งไม่มีใครรักษาได้
ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ 39 ปีที่แล้วที่เขาค้นพบ เราทำให้ bye bye HIV ในกลุ่มผู้ติดเชื้อได้แล้ว 37 ราย
ครับ
ครับก็เป็นประเทศแรกของโลกนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็รณรงค์โครงการ bye bye HIV ในกลุ่มผู้ติดเชื้อทุก ๆ กลุ่มนะครับ ก็ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยในการรักษาคือให้กับผู้ที่ป่วยเป็นมะเร็ง ได้มีโอกาสใช้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา
อืม
แล้วก็จัดการกับปัญหานั้นนะครับทำให้เราได้รับรางวัลดีเด่นจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่เป็นเจ้าของนวัตกรรมนี้นะครับในปี
อืม
2559 แล้วผู้ที่ใช้แล้วมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นกับเป็นปกติเนี่ยครับเป็นมะเร็งเนี่ยก็ทำให้เรารู้ว่าไอ้สูตรภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยมันไปซ่อมสร้างเทโลเมียร์คือทำให้ย้อนวัยชะลอวัยด้วย เพราะทุกคนสุขภาพแข็งแรงผิวสวยหน้าใส
ครับ
ค่ะ
หายจากโรคแล้วทำไมแข็งแรงต่อเนื่องมาเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ก็เกิดความสงสัยว่าเราคงไปซ่อมสร้างเทโลเมียร์ซึ่งสูญเสียไปถูกทำลายไปในระหว่างที่เกิดโรค ก็เกิดเป็นวัฒนธรรมเกิดเป็นวัฒนชีวา
ครับ
ที่ขณะนี้ได้มีคนไทยได้ใช้ย้อนวัยชะลอวัยและทำให้อายุยืนขึ้นเกินหมื่นคนแล้วนะครับ
อื
ก็มีความสุขจากการทำตรงนั้นนะครับ
ม
หลักการก็คือว่าเมื่อเราซ่อมสร้างเทโลเมียร์นะครับส่วนปลายของโครโมโซมซึ่งเห็นเป็นปาท่องโก๋ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ในการทดสอบของเราเนี่ยเราพบว่าคนที่ได้ผลมากที่สุดใน 8 สัปดาห์จากการใช้ 5 แคปซูลต่อวันเนี่ย อายุเยาว์วัยได้สูงสุดถึง 23 ปี
โอ้โห
ในเวลา 8 สัปดาห์
ค่ะ
จากการใช้ให้แคปซูลต่อวัน
อืม ฮะ
แต่น่าเสียดายว่าทุกคนไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ทุกคนได้เพียงเฉลี่ยแล้วก็คือ 5.8 ปีนะครับ
ก็เยอะแล้วนะคะอาจารย์ 5.8ปี
5.8 ปีในภาพที่23ครับ
อืม
ก็ 5 แคปซูลต่อวัน แล้วก็กินเฉยๆนะครับ
อ่า
3แคปซูลเช้า 3 แคปซูลเย็น
อันนี้หมายความว่าย้อนวัยแต่บางท่านก็อยู่ในช่วงของชะลอ
ใช่ครับ ใช่ครับคือเทโลเมียร์มันไม่สั้นลงเร็ว
อ่า อ่า
ชะลอกันสั้นลงนะครับมันก็เลยชะลอไว
ครับ ก็ยังถือว่าดี
ครับ
ค่ะ
ทีนี้นอกจากว่าเราสามารถทำให้เกิดการย้อนวัยชะลอวัยแล้ว
ครับ
เมื่อเราวัดเข้าไปในเลือดของเขาแล้วก็ดูว่าไอ้ killer T cell
อือฮึ
ไอ้เซลล์สร้างภูมิคุ้มกันมันมีมากน้อยแค่ไหน
ครับ
อืม
เราก็ปรากฏในภาพที่ 25 นะครับ เราจะเห็นว่าในคนกลุ่มนี้ มี CD4 ซึ่งคือเซลล์ภูมิคุ้มกัน มีเพิ่มขึ้นถึง 126 ถึง 522 ล้านเซลล์ทีเดียว
ค่ะ
นะเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ
อืม
ประสานงานการดูแลสุขภาพของเรา
ครับ
แล้วก็ CD8 Killer T cell ที่เห็นอยู่ในวิดีโอคลิปเมื่อกี้นี้
อืม
เพิ่มขึ้น 62 ถึง 415 ล้านเซลล์
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็วิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งที่อาจจะมีอยู่ที่กำลังจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งเพราะมีเซลล์ผิดปกติอยู่
อืม อืม
มันก็วิ่งเข้าไปจับเลยเพราะฉะนั้น้
โอ
เป็นวิธีการย้อนวัยได้อย่างปลอดภัยที่สุด
ครับ
เพราะว่าถ้ามีเซลล์มะเร็งเราไปย้อนวัยโดยสร้างเทโลเมียร์ขึ้นมาของเซลล์มะเร็งนะฮะ
ค่ะ
อืม
เซลล์มะเร็งก็จะกลายเป็นโรคมะเร็งที่รักษายาก
อา
อ๋อ
แต่เซลล์มะเร็งมันถูกจัดการไปก่อน
ค่ะ
นะอันนี้คือสิ่งที่เราสบายใจ
อืม
แล้วก็ทำให้เราแน่ใจว่า วัฒนชีวาทำให้ย้อนวัยได้อย่างปลอดภัยและป้องกันมะเร็งได้ด้วย
อืม
อืม
เราดูคนที่เคยใช้ที่บอกว่าย้อนวัย 23 ปีนะครับ
ครับ
ค่ะ
คุณน้ำอ้อยนะครับ
ครับ
ดูวิดีโอครับ
มีอาการวัยทองค่ะ ปวดหัว นอนไม่หลับ พักผ่อนไม่พอ มีอาการเหนื่อยล้า ทำให้ชีวิตไม่มีความสุขเลยค่ะ หงุดหงิดง่าย ร้อนวูบวาบ ปวดตามกล้ามเนื้อ ปวดขา ปวดหมดเลยค่ะ ทานนวัตกรรมวัฒนชีวาไป 4 สัปดาห์ รู้สึกว่าอารมณ์เย็นขึ้น นอนหลับดีขึ้น ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลย โดยรวมดีขึ้นหมดเลยค่ะ คือปลดล็อกทุกอย่างเลย ไขมันหน้าท้องยุบลงยังเห็นได้ชัดเลยค่ะ ทั้งๆเมื่อก่อนนี้ออกกำลังกาย แต่หน้าท้องก็ยังอยู่ รู้สึกว่าเสื้อหลวม เข้ารูปเข้าทรงได้ ร่างกายเราไม่อ่อนล้าไม่อ่อนเพลียเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยค่ะทำให้ชีวิตมีความสุขมากค่ะ ดีใจมากเลย ย้อนวัยไปถึง 23 ปี รู้สึกว่าดีมากเลยค่ะ สดใสมากขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นมากเลยค่ะ เซลล์ทีพิฆาตเพิ่มขึ้น 11% ไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็ง
โอ้นี่คือผลที่เกิดขึ้นการที่เราจะสร้างนวัตกรรมขึ้นมา1นวัตกรรมด้วยกันรวมไปถึงณวันนี้อาจารย์ทำได้หลายนวัตกรรมแล้วเนี่ยนะคะต้องเกิดความน่าเชื่อถือต้องเกิดความมั่นคงและยั่งยืนสิ่งนี้อาจารย์ทำได้อย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้าคุยฟังกันต่อค่ะ
ครับ